ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้ผมจะมาเปิดคลังหนังสือการ์ตูนของผมนะครับ แล้วก็บวกกับ การแนะนำหนังสือการ์ตูนที่ผมชอบนะครับ ที่ผมหยิบมาอ่านบ่อยๆนะครับ ผมจะให้ดู ภาพรวมภายในห้องก่อนนะครับ ว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนว่าเรื่องที่ผมจะแนะนำเนี่ยเป็นเรื่องที่ ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ เป็นความเห็นของตัวผมเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมีบางเรื่องที่ ที่บางคนชอบแต่ผมไม่ชอบหรือผมชอบแต่บางคนไม่ชอบนะครับ ยังไงก็ พิจารณาเอานะครับผม นี่ครับ ซึ่งเรื่องที่ผมอยากจะแนะนำเลยเป็นเรื่องแรกเลยนี้ก็คือเรื่องนี้ครับ แขนกลคนแปรธาตุครับ เป็นลิขสิทธิ์ของ สยามอินเตอร์คอมิกนะครับ ตัวพิมพ์เนี้ยตัวพิมพ์เล็กเนี้ยมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เล่มจบครับ แต่ว่าตอนหลังก็จะมีพิมพ์แบบ Big Book ขึ้นมานะครับ แต่ช่วงนี้น่าจะหามือหนึ่งยากแล้วทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ Big Book นะครับ ให้ดูลายเส้นข้างในคร่าวๆก่อนนะครับ เรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่ดีไซน์ตัวละครออกมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ การวาดฉากบู๊ฉากต่อสู้เนี่ย ดีมากเลยทีเดียวครับ เรื่องนี้ แนะนำครับ ถ้าใครที่กำลังตามหาการ์ตูน แนวบู๊แนวแอคชั่นอยู่ก็แนะนำเรื่องนี้ครับ เรื่องต่อมานะครับที่อยากจะแนะนำก็คือ อ่ะเรื่องนี้ครับ วอลลอร์ดครับ เจ้านักรบกรียุคนะครับ อ่า เรื่องนี้เป็นลิขสิทธิ์ของบูรพัฒน์ คอมิกนะครับผม ภาคนี้จะมีทั้งหมด เจ็ดสิบห้า เล่มจบครับ แล้วก็จะมีภาค ต่อออกมาอีกนะครับ จะอยู่ที่ประมาณนี้แต่ผมผมสะสมไม่ครบนะครับ ผม มีภาค final เนี่ยที่ผมสะสมไม่ครบครับ เดี๋ยวจะให้ดูลายเส้นข้างในก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับ ภาพสวยครับ โอเค และเรื่องต่อมาที่อยากแนะนำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นการ์ตูน วัยเด็กเลยที่ ผมชอบมากทีเดียวครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย มันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมชอบเล่นเกมการ์ดจากการ์ตูนเรื่องนี้มากนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นโดยวิธีการ์ดกระดานอะไรนะครับ แต่ใช้เอามาเขี่ยเล่นเอานะครับ แข่งกับเพื่อนนะครับ เรื่องนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ สยามอินเตอร์คอมิกนะครับผม แล้วก็มีทั้งหมด สามสิบแปด เล่มจบครับ เดี๋ยวจะให้ดู ลายเส้นข้างในนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ เรื่องต่อมาที่อยากจะแนะนำนะครับ คือเรื่อง Beast ขอข้าม Bleach ไปก่อนนะครับ เรื่องนี้ครับ Hunter x Hunter ครับ เป็นลิขสิทธิ์ของ Nation นะครับผม ปัจจุบันออกมาทั้งหมด สามสิบสี่ เล่มนะครับ อ่า เป็นผู้วาด คนเดียวกับ อ่า ยูยูฮากิโชนะครับ อ่า หรือคนเก่งทะลุโลก หรือคนเก่งฟ้าประทานนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลายเส้นข้างในนะครับผม ครับ เรื่องต่อมาที่อยากแนะนำนะครับ เป็นการ์ตูนแนวกีฬาครับ เป็นการ์ตูนอเมริกันฟุตบอลที่ ที่ถึงเราไม่รู้กติกา แต่ก็เป็นเรื่องที่วาดออกมาได้สนุกมากๆนะครับ อ่า เรื่องนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ Nation แล้วก็มีทั้งหมด สามสิบเจ็ด เล่มจบนะครับ ดราก้อนบอลนี่ก็น่าจะรู้จักกันดีเนาะ Prince of Tennis อ่า เรื่องนี้ครับ Death Note ครับ เป็นการ์ตูนอีกเรื่องที่ อยากแนะนำครับ มี ไม่แน่ใจว่ามีทั้งหมดน่าจะ สิบสาม เล่มจบครับ แล้วก็เรื่องนี้ผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะ สนุกมากครับ เป็น ลิขสิทธิ์ของทาง Nation เหมือนกันครับ ให้ดูลายเส้นข้างในนะครับ สวยมากครับ คิดว่าน่าจะถูกทำเป็นภาพยนตร์ ประมาณสาม สามภาคนะครับ เรื่องต่อมาครับ การ์ตูนที่ ผมหยิบมาอ่านบ่อยเป็นอันดับต้นๆนะครับ คือการ์ตูนกีฬาเรื่องนี้ครับ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนที่อยากจะเล่นบาสเกตบอลนะครับ ชื่อเรื่องว่า Slam Dunk เป็นลิขสิทธิ์ของทาง Nation เหมือนกันครับ มีทั้งหมด สามสิบเอ็ด เล่มจบนะครับ ปัจจุบันมีการพิมพ์เป็นแบบ Big Book นะครับ สองเวอร์ชันนะครับผม ซึ่งก็ หาได้ มือหนึ่งยังหาได้อยู่นะครับ แต่ก็ราคาค่อนข้างสูงทีเดียว อ่า เรื่องต่อมาเป็น twentieth Century Boy ครับ เรื่องนี้ใครที่ชอบ การ์ตูนแนวสืบสวนสอบสวนนะครับ ก็แนะนำอย่างยิ่งครับ ถ้าใครที่สามารถมองข้าม ลายเส้นได้นะครับ เพราะว่า ลายเส้นจะ หลายๆคนอาจจะไม่ถูกใจนะครับผม นี่ครับ พระเอกเป็นตาลุงมีหนวดใส่แว่นนี่นะครับ อ่า เรื่องนี้ มีทั้งหมดเดี๋ยวนะ ยี่สิบสี่ เล่มจบครับ ลิขสิทธิ์ของ Nation เหมือนกัน เรื่องต่อมานะครับ ไม่น่ามีเนาะ ตู้นี้ขอข้ามไปอีกตู้หนึ่งนะครับ อ๋อ ไม่มี ความจริงเรื่องนี้ผมก็อยากแนะนำมากนะครับ เป็นการ์ตูนที่สนุกที่ผมอ่านบ่อยๆ บ่อยมากๆเรื่องนึงนะครับ แต่ว่าเหมือนจะพิมพ์ออกมาไม่จบนะครับ ข้ามไป โอเคครับ เรื่องนี้ เป็นการ์ตูนเรื่องแรกเลยครับ ที่ผมอ่านแล้วผมก็ชอบมากๆนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของ การสะสมการ์ตูนของผมเลย แล้วมันก็กลายเป็น การ์ตูนในตำนานไปเลยนะครับ เรื่องชาแมนคิง ราชันแห่งภูตนะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของสยามมีทั้งหมด สามสิบสอง เล่มจบนะครับ มันกลายเป็นการ์ตูนในตำนานไปแล้วครับผม แนะนำให้อ่านครับ นี่ครับ เยี่ยมมากครับเรื่องนี้ บางเรื่องผมก็ขอข้ามไปเนาะ ข้างในมีอะไรขออนุญาตนะครับ อ่านี่ครับ คนเก่งทะลุโลกนะครับ คนวาดคนเดียวกับ Hunter x Hunter นะครับ ใครที่ชื่นชอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็อยากให้ตามอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าสนุกมากทั้งสองเรื่องครับ อ๋อ แล้วก็เรื่องนี้ครับ ผู้ผนึกมารครับ ครบรสครับเรื่องนี้ ทั้งต่อสู้แอคชั่น แล้วก็ ดราม่าต่างๆนะครับ แล้วก็ ความลับต่างๆ ค่อยๆคลี่คลายปมแต่ละอย่างนะครับ อ่า เป็นลิขสิทธิ์ของสยามอินเตอร์คอมิกครับ มีทั้งหมด สามสิบสี่ เล่มจบ เรื่องนี้ผมขัดใจอยู่อย่างเดียวก็คือ หน้าเหลี่ยมๆของพระเอกนะครับ ขอดูข้างในก่อนนะครับ ซาตาน ลี่ ตัวนี้น่าจะหมดละ ขอดูตู้นี้ อ่า นี่ครับ นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แนะนำครับ แนะนำให้สะสม แนะนำให้ซื้อมาอ่านนะครับ เลฟครับ ผจญภัยเหนือโลก เป็นลิขสิทธิ์ของวิบูลย์กิจนะครับ มีทั้งหมด สามสิบห้า เล่มจบครับ เดี๋ยวจะเปิดลายเส้นให้ดูคร่าวๆเนาะ อ่า เรื่องนี้เป็นผู้วาดคนเดียวกับ Fairy Tail นะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าตาเนี่ย เหมือนในตัวการ์ตูนใน Fairy Tail เลยนะครับ โอเค เรื่องต่อมาที่อยากแนะนำนะครับ นี่ครับการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นสุดยอดการ์ตูนจริงๆครับ Vinland Saga ครับ ใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับ ไวกิ้ง หรือชนเผ่าพื้นเมืองนะครับ แนะนำเรื่องนี้ครับ Vinland Saga เป็นลิขสิทธิ์ของสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ ปัจจุบันน่าจะออกมาที่ ยี่สิบสี่ เล่มนะครับ เรื่องต่อมาที่อยากแนะนำนะครับ อ่านี่ครับเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็ ถูกสร้างมาเป็นอนิเมะได้สี่ซีซั่นแล้ว ผมก็ไม่เคยดูอนิเมะเนาะน่าจะสี่ซีซั่นแต่ว่าเป็นเรื่องที่ครบรสจริงๆครับ ดีไซน์ตัวละครออกมาได้ดี ตัวร้ายมีมีมีความ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็มีเรื่องราวของมันนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เรื่องต่อมาก็เป็น เรื่องนี้ก็อยากแนะนำครับ Assassin's Classroom ครบรสเหมือนกันครับ จบได้ดีด้วย แล้วก็ทางสยามเนี่ย ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เล่มจบทางสยามเนี่ยพิมพ์ออกมาในรูปเล่มที่สวยงามครับ ใช้กระดาษ กินรีดโดยที่ตอนนั้นราคาไม่แพงครับ เล่มละ หกสิบ บาท Black Clover นี่ถ้าเกิดเป็นคนที่เก็บการ์ตูนสมัยนี้น่าจะ มีกันมีเก็บกันทุกคนเนาะ ข้างในเป็นไดตะลุยแดนเวทมนต์ อะไรอะนิวโล เห็นนะ มิสเตอร์สวิง ไอดิบ อ้าวตู้นี้น่าจะหมดแล้ว ขอข้ามไปอีกตู้หนึ่งนะครับ อ๋อ นี่ครับการ์ตูนดีๆอีกเรื่องหนึ่งครับ โคโค่ครับ เต็มพิกัดสลัดจอมลุยครับ เป็นลิขสิทธิ์ของวิบูลย์กิจ อ่า มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า เล่มจบนะครับ บวกเล่มพิเศษอีกเล่มหนึ่งก็เป็น สามสิบ เล่มนะครับ เรื่องนี้ก็แนะนำให้อ่านครับ เพราะว่าเป็นการ์ตูนที่ จบได้ดีแล้วก็ระหว่างเรื่องดำเนินเรื่องนะอย่างดีครับ แต่ลายเส้นอาจจะไม่ถูกใจใคร หลายๆคนนะครับ เพราะว่าหน้าตาจะแปลกๆหน่อย เกือบทุกคนเลย นี่ครับ <laughs> โอเค อีกเรื่องหนึ่งเรื่องต่อมาค่ะ เรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ทุกวันนี้นี่ เป็นที่นิยมของ ทั่วโลกนะครับ ดาบพิฆาตอสูรครับ ตอนนี้ออกมาทั้งหมด ครบแล้วนะครับ ยี่สิบสาม เล่มจบ ซึ่งผมเรื่องนี้ผมซื้อ ผมซื้อมือสองมา เรื่องสภาพดีมากๆครับ แล้วก็ราคาก็ต่างจากมือหนึ่งเยอะ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อนะครับ ข้างในเป็น ชื่อ ชื่อ อ๋อ โอเค อ่า เรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งครับ ที่ผมก็ซื้อมือสองมาเหมือนกันนะว่า อ่านแล้วชอบมากครับ อ่านแล้วจะฮะ ฮะ ฮะ อยู่ตลอดนะครับ ซึ่งกำลังจะถูกทำเป็น แอนิเมชันนะครับ ชื่อเรื่องว่า Chain saw mam นะครับ ใครที่ชอบการ์ตูนแอคชั่นนี่พลาดไม่ได้เลยครับผม เป็นลิขสิทธิ์ของสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ ขอข้ามไปตู้ต่อไปนะครับ นี่ก็เพิ่งถอยมาครับ สามคูณสาม ยังไม่อ่านสักเล่มเลย เผ่าหายนะ เบอร์เซิร์กการ์ตูนที่ไม่ได้อ่านตอนอวสานแล้วนะครับ ล่าสุดละกายผมเพิ่งอ่านจบนะครับ ผมก็ซื้อมือสองมาเหมือนกัน ต้องบอกว่าเป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ดังมากๆ แต่ว่าผมอ่านแล้วก็ไม่เข้ากับ ไม่ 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 ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ น่าจะอ่านในรอบเดียว ใจ ขอดูที่ตู้สุดท้ายเลยนะครับ อ่า นี่ผลงานของอาจารย์อาดาจิมิซึรุนะครับ ผมแนะนำทุกเรื่องเลยใน ในชั้นนี้นะครับ แล้วผมก็มีแค่นี้เองครับ กำลังพยายามตามหาเรื่องที่เป็นผลงานอื่นของท่านอาจารย์อยู่นะครับสามก๊กครับ ศึกสามก๊ก เรื่องนี้ใครที่ชอบเรื่องสามก๊กอยู่แล้วนะครับ แนะนำให้อ่านเพราะว่าเขียนออกมาได้ดีมากๆนะครับ เขียนออกมาได้เข้าใจง่าย แล้วก็ใครที่เคยอ่านหงสาจอมราชันเนี่ย แล้วถ้ามาอ่านเรื่องนี้ด้วย จะเข้าใจประวัติศาสตร์สามก๊กได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แหม เรื่องนี้ก็พลาดไม่ได้ครับ ผ่าพิภพไททันครับ ถึงว่าแต่ว่าถึงตอนนี้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์สำหรับตอนจบของ ของตัวไททันนี้เป็นอย่างมากนะครับ ในทิศทางที่แบบต่างกันนะครับ ทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยชอบตอนจบเหมือนกัน แต่ว่าระหว่างดำเนินเรื่องเนี่ย ระหว่างเล่มหนึ่งถึง ถึงเล่มเนี่ย เล่มล่าสุดเนี่ย ผมให้คะแนนค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็ควรค่าแก่การสะสมครับ ถ้าใครที่มองข้ามเรื่อง เรื่องตอนจบไปได้ก็แนะนำให้ ให้สะสมให้ซื้อมาอ่านนะครับ ชั้นสุดท้าย ชุบไม่น่าจะมีเรื่องอะไรแล้วครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะให้ผมรีวิวเรื่องไหนเป็นพิเศษนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะทำคลิปแยกออกมาอีกทีนึง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผม ขอบคุณมากครับ